I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แพ้อำนาจเงิน JK รับสภาพหงส์แดงลิเวอร์พูลตามเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ไม่ทันเพราะอำนาจของเงิน เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ตำหนิแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเปแอสเชว่าเป็นทีมทุนหนาที่ทำให้วงการฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไม่สามารถแข่งขันกันได้อีกต่อไปแล้ว เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาเรียกร้องให้ผู้ใหญ่ของวงการหรือผู้ที่มีอำนาจที่สามารถแก้ไขในเรื่องกล่าวนี้นะครับให้รีบหยุดวงโคจรอุบาทของวงการฟุตบอลจากกลุ่มทุนหนาอย่างเร่งด่วนก่อนที่ฟุตบอลจะกลายเป็นกีฬาที่ไม่สามารถทำการแข่งขันร่วมกันได้อีกแล้วเพราะทีมที่มีทุนหนานั่นกำลังทำลายวงการฟุตบอลอย่างรวดเร็วต่อให้ในลีกต่างๆจะมีทีมที่แข็งแกร่งมารวมตัวกันอยู่มากแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็จะไม่สามารถสู้กับทีมที่มีทุนหนาได้อย่างแน่นอนและสุดท้ายลีกเหล่านั้นก็จะกลายเป็นลีกที่ผูกขาดแชมป์เพราะไม่มีทีมที่จะก้าวขึ้นมาต่อกรกับทีมเหล่านี้ได้ โดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้พูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวานนี้หลังถูกผู้สื่อข่าวจ่อไมค์ถามว่าลิเวอร์พูลของเขานั้นมีวิธีการรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไรซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบกลับไปว่า ถ้าผมตอบคำถามนี้ออกไปแน่นอนว่าจะต้องมีหลายคนไม่พอใจกับคำตอบในครั้งนี้ของตัวผมอย่างแน่นอน แต่ผมก็ต้องพูดออกมาในสิ่งที่ถูกต้องว่าในตอนนี้มี3ทีมที่กำลังทำลายวงการฟุตบอลนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเปแอสเช โดยทั้ง3ทีมนี้มีกลุ่มทุนอาหรับเป็นเจ้าของสโมสรและพวกเขาก็มีทุนไม่อั้นสำหรับการทำทีม ดังนั้นเราจึงเห็นทั้ง3ทีมนี้ใช้จ่ายเงินอย่างบ้าคลั่งในการคว้านักเตะที่พวกเขาต้องการเข้าสู่ทีม แน่นอนว่าสำหรับทีมระดับปกติแล้วไม่มีทางซื้อนักเตะในราคาที่แพงเข้าสู่ทีมได้แบบสบายๆเหมือนกับพวกเขาได้อย่างแน่นอนและเท่าที่ผมได้ยินมานั้นก็ดูเหมือนว่าทั้ง3ทีมนี้ยังไม่มีเพดานค่าเหนื่อยนักเตะเสียด้วยซึ่งต่างจากลิเวอร์พูลไม่ว่าอะไรก็ตามก็จะต้องคำนึงถึงเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรเป็นหลักผมยอมรับว่าผมรู้สึกท้อจริงๆที่ได้เห็นแมนเชสเตอร์คว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแม้จะมีค่าตัวที่ไม่สูงมากนักก็ตามราคาที่ระบุเอาไว้ในสัญญาแต่พวกคุณรู้ไหมว่าฮาแลนด์นั้นได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 850,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คิดดูง่ายๆฮาแลนด์ทำงานแค่3เดือนก็เท่ากับเงินที่ผมทำงานแทบตายทั้งปีแล้วไหนจะเป็นนักเตะรายอื่นๆระดับ100ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์คว้าตัวเข้าสู่ทีมไม่ได้แบบง่ายๆผมไม่รู้ว่าทำไมทีมเหล่านี้ถึงไม่ได้รับการตรวจสอบอะไรเลยพวกเขาใช้จ่ายเงินเป็นว่าเล่นแต่ก็ยังทำได้แบบไม่ผิดกฎแน่นอนว่าผมเคารพแมนเชสเตอร์ในฐานะที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้แต่มันไม่ยุติธรรมสำหรับทีมอื่นๆที่นับวันจะไม่มีทางแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ได้เลยและไม่ว่าทีมไหนที่พบกับแมนเชสเตอร์ในตอนนี้พวกคุณก็เตรียมตัวกันได้เลยว่าแมนเชสเตอร์จะยิงพวกคุณแบบไส้ไหลที่ไม่ต่ำกว่า3ประตูต่อเกมอย่างแน่นอนและแบบนี้จะมีทีมในลีกไหน ต่อสู้กับพวกเขาได้ต่อให้ผมชนะแมนเชสเตอร์แบบไปกับในฤดูกาลนี้แต่พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรเพราะพวกเขาจะมั่นใจว่าจะถล่มทีมอื่นแบบเละเทะและเก็บคะแนนทิ้งห่างไปแบบไกลสุดกู่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นฟุตบอลในอนาคตต่อจากนี้จะเป็นเกมกีฬาที่ไม่สามารถแข่งขันกันได้อีกต่อไปแล้วถ้าผู้เกี่ยวข้องยังคงปล่อยให้ทีมทุนหนาทำอะไรก็ได้ตามใจในลีกแบบนี้เพราะถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรมีการแข่งขันให้เสียเวลาและยกแชมป์ให้กับทีมเงินถุงเงินถังไปเลยตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลเรื่องจะได้จบลง ผู้สันทัดกรณีเชื่อว่าดีลของคิลิยัน เอ็มบัปเป้จะมีมูลค่ามหาศาลถึง500ล้านยูโรและลิเวอร์พูลไม่มีทางจ่ายเงินไหวอย่างแน่นอน อัปเดตรายงานล่าสุดนะครับในดีลของคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าเปเช หลังจากสื่อในประเทศฝรั่งเศสพยายามจับลิเวอร์พูลเข้ามาเชื่อมโยงประเด็นอย่างต่อเนื่องครับและล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางของศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้จะเหลือเพียงแค่สโมสรลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากเรอัลมาดริดก็ได้ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีความคิดที่จะกลับไปให้ความสนใจในตัวของเอ็มบัปเป้อีกต่อไปแล้วทำให้ตอนนี้นะครับทุกข่าวที่เกี่ยวข้องกับเอ็มบัปเป้นั้นจะมีลิเวอร์พูลเกี่ยวข้องอยู่ด้วยแทบทุกข่าวเลยแล้วครับ โดยล่าสุดครับมีการรายงานมาจากเลกิปเว็บไซต์สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสก็ได้ออกมาตีข่าวว่าข่าวลือที่ว่าเอ็มบัปเป้กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะย้ายออกจากเปแอสเชในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เป็นเรื่องจริงหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นมีข่าวออกมาบอกว่าเอ็มบัปเป้ได้ทำการปรึกษาฝ่ายกฎหมายเกี่ยวกับการขอยกเลิกสัญญากับเปแอสเชว่ามีหนทางไหนบ้างที่จะทำให้ตัวของเขานั้นได้ย้ายออกจากสโมสรแห่งนี้ตามที่ตัวของเขานั้นต้องการนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเอ็มบัปเป้อาจจะต้องควักเงินของตัวเองเพื่อซื้อสัญญามาจากเปแอสเชเพื่อให้ตัวของเขานั้นได้เป็นอิสระแน่นอนนะครับว่าหนทางดังกล่าวนี้อาจจะทำให้เอ็มบัปเป้อาจจะต้องใช้เงินหลักหลายร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวสำหรับการซื้อสัญญาของตัวเองในครั้งนี้หลังจากที่ตัวเขาเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะ3ปีกับเปแอสเชไปมันมาเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมันเป็นสัญญาช็อกโลกที่ทำให้เรอัลมาดริดเดือดดาลแบบสุดๆหลังจากที่มีข่าวการเตรียมซื้อสัญญาของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ออกมาได้ไม่นานนั้นล่าสุดทางด้านของโจเนส ฟุสเตดผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลฝรั่งเศสก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาว่าสมมติว่าเอ็มบัปเป้ย้ายเข้าสู่ลิเวอร์พูลได้เป็นผลสำเร็จนั้นเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลในดีลนี้ที่ไม่ต่ำกว่า500ล้านยูโรเลยทีเดียวถึงจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆตลอดอายุสัญญา4ปีของกองหน้าดาวยิงรายนี้แน่นอนว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่มีเงินจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้นมาทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะกล้าเข้าไปจริงจังกับดีลนี้เว้นแต่ว่าเอ็มบัปเป้จะลดค่าเหนื่อยลงมาให้อยู่ในระดับเพดานค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะจ่ายได้แต่ก็เชื่อได้ว่าเอ็มบัปเป้ก็คงจะไม่มีทางยอมรับค่าเหนื่อยแบบถูกๆอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นต่อให้ลิเวอร์พูลจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเอ็มบัปเป้ มากแค่ไหนก็ตามแต่สื่อในอังกฤษทุกสำนักต่างก็ฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลไม่มีเงินและพวกเขาจะไม่มีทางเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดีลนี้อย่างแน่นอนดังนั้นหากเอ็มบัปเป้จะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะไม่มีชื่อของลิเวอร์พูลเข้าร่วมประมูลราคานักเตะรายนี้อย่างแน่นอนดังนั้นณตอนนี้ครับน่าจะเป็นบทสรุปได้อย่างดีว่าดีลของลิเวอร์พูลกับเอ็มบัปเป้นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงณตอนนี้และมันน่าจะเป็นแบบนี้ไปอย่างน้อยจนถึงช่วงตลาดเดือนมกราคมปีหน้าเลยหรอครับ แฟนบอลอาร์เซนอลเดือดจัดหลังเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันไม่ใช่อาร์เซนอลแต่เป็นลิเวอร์พูลที่เป็นคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ มีรายงานข่าวที่เป็นดราม่าข้ามสโมสรและโยงมาเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลแบบไม่น่าเชื่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ตัวของเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลคงเป็นทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งคำพูดประโยคนี้เองครับทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากต่างไม่พอใจและเหมือนเป็นการดูถูกทีมของพวกเขาว่าจะไม่มีทางคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ แถมยังไม่ใช่คู่แข่งของลิเวอร์พูลอีกต่างหากแต่ทั้งที่ตอนนี้อาร์เซนอลคือทีมจ่าฝูงแถมยังเปิดบ้านอัดลิเวอร์พูลมาแล้ว3-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ถึงนั้นอาร์เซนอลก็ยังคงถูกทางของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเมินที่จะมองว่าเป็นทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับพวกเขาอยู่ดี โดยณตอนนี้ครับลิเวอร์พูลของเราอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนโดยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเสมอ 4 ครั้งและแพ้อีก 2 ครั้งจากทั้งหมดการลงสนาม 8 นัดแรกของฤดูกาลและในวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลก็มีคิวทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไม่ได้ในเกมนั้นนี้นะฮะเชื่อได้ว่าคะแนนที่ตามหลังไอ้ปุญญาอาร์เซนอล 14 คะแนนนั้นจะถูกทิ้งห่างออกมามากยิ่งขึ้นออกไปอีกนะครับ โดยเมื่อวันนี้นะครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยระบุไว้ว่าในสายตาของเขานั้นลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่คู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมของเขาอยู่เสมอแม้ว่าในช่วงออกสตาร์ทลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักแต่ตัวของเขานั้นก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ถูกต้องอีกครั้งได้อย่างแน่นอนพร้อมชี้ว่าฤดูกาลนี้มันยังอีกยาวไกลและมีเวลาอีกมากที่จะทำให้อันดับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะตัวของเขานั้นก็ไม่เชื่อว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเขาจะแซงหน้าอาร์เซนอลไปขึ้นอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงไม่ได้ถ้ามีคนถามผมว่าทำไมยังถึงไม่มองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ทั้งที่ตอนนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคือทีมจ่าฝูงซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าถ้าอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและตอนนี้การแข่งขันเหลืออีกเพียงแค่10 นัดผมก็อาจจะมองว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับทีมของผมแต่สำหรับณตอนนี้มันเป็นแค่ช่วงต้นฤดูกาลและอันดับตารางคะแนนสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลาดังนั้นผมจึงมองว่าลิเวอร์พูลที่มีประสบการณ์ในการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกือบทุกฤดูกาลนั้นยังไงพวกเขาก็จะเป็นทีมที่ผมประมาทไม่ได้อยู่ดีดังนั้นผมจึงยกให้ลิเวอร์พูลคือทีมคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรเลยหรอกครับ โดยด้านแฟนบอลอาร์เซนอลบนโลกโซเชียลนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเดือดดาลกันสุดๆเพราะคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นเหมือนเป็นการดูถูกอาร์เซนอลทีมของพวกเขาว่าไม่มีปัญญาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และพูดเหมือนว่าการขึ้นนำจ่าฝูงของอาร์เซนอลนั้นเป็นเรื่องฟลุกนะฮะโดยแฟนบอลคนแรกกล่าวว่าพี่ชายคุณมีตาไหมและมองไม่เห็นหรอว่าอาร์เซนอลมีคะแนนนำลิเวอร์พูลถึง14คะแนนถ้ามองดูแล้วใครๆก็รู้ว่าลิเวอร์พูลแทบจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วและเขาจะมาเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไร แฟนบอลอาร์เซนอลรายที่2กล่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำตัวเหมือนไม่เคารพสโมสรและแฟนบอลอาร์เซนอลและคุณจะต้องเสียใจภายหลังที่ออกมาพูดแบบนี้ แฟนบอลรายที่3กล่าวว่าคุณเห็นไหมว่าอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลได้พวกเขาไม่ใช่คู่แข่งของเราและเรากำลังรอจัดการแมนเชสเตอร์ซิตี้ของคุณอยู่นะ แฟนบอลรายที่4กล่าวว่าบ้าหรือเปล่าลิเวอร์พูลนี่นะคือทีมแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้คุณยังเชื่ออีกหรือว่าลิเวอร์พูลจะกลับมามีแต้มแซงหน้าเราไปได้และ14คะแนนที่ทิ้งห่างนั้นมันยากมากเลยนะแฟนบอลรายสุดท้ายกล่าวไว้ว่าอาร์เซนอลกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเราแค่นำไปจ่าฝูงแบบม้วนเดียวจบเราจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้และจะไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูล ทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นบางส่วนนะครับของแฟนบอลไอบิดอาร์เซนอลที่มีต่อเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วมันมากระทบชิ่งใส่สโมสรลิเวอร์พูลของเราครับแฟนบอลอาร์เซนอลต่างก็มองว่าลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วนะครับและไม่ใช่ทีมคู่แข่งของพวกเขาดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราน่าจะกำลังลุ้นให้ลิเวอร์พูลกลับมาทำแต้มนำอาร์เซนอลในช่วงท้ายฤดูกาลและจะหนักใส่พวกเขาในเกมนัดหน้าที่จะพบกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับและสำหรับณตอนนี้ก็ปล่อยให้แฟนบอลอาร์เซนอลได้ดีใจกับคะแนนที่ทิ้งห่างพวกเราไปก่อนนะครับ โฟกัสผิดคนเจมี่ คาร์ราเกอร์นั้นลิเวอร์พูลต้องหาทางหยุดเควิน เดอบรอยน์มากกว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ อดีตดาวรับทีมชาติอังกฤษและของลิเวอร์พูลมองว่าหงแดงลิเวอร์พูลควรหาวิธีหยุดห้องเครื่องชาวเบลเยียมของเรือใบสีฟ้ามากกว่าหัวหอกชาวนอร์เวย์เจมี่ คาร์ราเกอร์กับอดีตปะการังทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลแนะนำอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาว่าควรหาวิธีหยุดเควิน เดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์โดยหงแดงนะครับมีคิวเปิดบ้านรับเรือใบสีฟ้าในเกมลีกสัปดาห์นี้ซึ่งหลายฝ่ายก็โฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของฮาแลนด์แต่จิมมี่ คาร์ราเกอร์มองว่าคนที่ควรจะต้องระวังมากที่สุดก็คือเควิน เดอบรอยน์ผมอยากให้ปายโฟกัสที่เควิน เดอบรอยน์มากกว่าฮาแลนด์ในเกมนี้คาร์ราเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตหากคุณหยุดเควิน เดอบรอยน์คุณก็จะอยู่ห่างจากความอันตรายของฮาแลนด์ได้ถึง 50% ทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วและสำหรับผมเดอะบอยคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกจริงอยู่ฮาแลนด์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในศึกพรีเมียร์ลีก แต่เขาก็ต้องการการสนับสนุนและคุณไม่สามารถหาใครที่ดีกว่าเดอะบอยได้ฉะนั้นคุณต้องหยุดเควิน เดอบรอยน์ไม่ใช่หยุดเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ ต้องลองอีกเกม เจอร์เก้นคล็อปค้นพบตำแหน่งใหม่ของซาลาห์ตะบันแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลุ้นยิงเรือใบ เจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลยอมรับว่าลองจับโมเมดซาลาห์ยืนเป็นหน้าเป้าในเกมปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากนักเตะทำงานได้เด็ดสถิติเหลือเกินในแมตช์ทะลุงเรนเจอร์ ยิงยับไม่นับญาติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงกลางสัปดาห์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลเปิดใจอาจจับโมเมดซาลาห์แนวรุกตัวเก่งลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านักเตะทำงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่บุกชนะเรนเจอร์ 7-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาบองโมลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังแมตช์เยือนเดอะไลท์บูและนักเตะก็ไม่ทำให้สาวกเดอะค็อปต้องผิดหวังเมื่อสามารถซัด3ประตูในแมตช์ดังกล่าวและยังเป็นการทำสถิติแฮตทริกที่เร็วที่สุดของประวัติศาสตร์ของทัวร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยใช้เวลาเพียงแค่6นาทีกับ12วินาทีเท่านั้น จากผลงานที่ลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างเด็ดสถิติทำให้เจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าอาจจะลองจับซาลาห์ King of Egypt ลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้เขาสามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้ไม่มีอะไรต้องสงสัยในเรื่องนี้แต่เขายังลงเล่นในตำแหน่งปีกได้เช่นเดียวกันเมื่อเขายิงประตูได้ตอนที่เล่นเป็นหน้าเป้าซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับระบบต่างๆที่เราเล่นการจบสกอร์ของคุณน่ะต้องอยู่บริเวณกรอบเขตโทษหรือเข้าไปในนั้นส่วนคำถามที่เกี่ยวข้องกับผลงานการซัดแฮตทริกของซาลาห์นั้นนายใหญ่เลือดน้อยกล่าวว่าแน่นอนว่าเขาเรียนรู้จากเกมแรกที่พบกับเรนเจอร์ตอนที่โกแสดงปฏิกิริยาในการป้องกันได้หลายครั้งนั่นทำให้เขารู้ว่าจะยิงประตูได้ตอนไหนแต่โมซาลาห์ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ประตูแรกแบบทั่วๆไปประตูที่2พิเศษมากและประตูที่3มันยอดเยี่ยม เป๊ปคอนเฟิร์มแมนซิตี้ไร้3แข้งดังเกมดวลลิเวอร์พูลเชื่อเป็นเกมที่ยากแน่นอนเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดใจก่อนพาทีมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มครึ่งล่าสุดนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าเรือใบสีฟ้าจะยังไม่สามารถใช้งานคาวินฟิลิปจอห์นสโตนและไคลวอลเกอร์ที่มีอาการบาดเจ็บพร้อมชี้ว่าอันดับในตารางคะแนนของทั้งสองทีมไม่มีผลต่อเกมอย่างแน่นอนต้องไปวัดกันในสนามเท่านั้น จอห์นสโตนคาวินฟิลิปและไคลวอลเกอร์พวกเขาทั้ง3คนจะพลาดการลงเล่นในเกมนี้ทั้งหมดผมคิดว่าสโตนจะกลับมาเร็วๆนี้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะเป็น1สัปดาห์หรือ10วันส่วนคาวินฟิลิปก็ค่อยดีขึ้นขณะที่ไคลวอลเกอร์ยังต้องพักต่อไป นอกนั้นนะครับพร้อมทั้งหมดตารางคะแนนไม่ได้ลงเล่นไปด้วยเกมลูกหนังจะถูกกำหนดจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามมันไม่เกี่ยวว่าเราจะอยู่อันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลหรือต่ำกว่าลิเวอร์พูลในตารางคะแนนวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมที่ยากและพวกเขาก็รู้ถึงคุณภาพที่เรามีเช่นเดียวกันหากมีคำถามว่าถ้าหากเหลือโปรแกรม10 เกมแล้วแต้มยังห่างขนาดนี้ลิเวอร์พูลจะไล่อาร์เซนอลทันไหมผมก็คงต้องบอกว่าไม่ทันแต่หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกอะไรก็เกิดขึ้นได้ความคิดเห็นของผมต่อทีมลิเวอร์พูลไม่เคยเปลี่ยนจอห์นสโตน คาวิน ฟิลิป และคลายวอลเกอร์พวกเขาทั้ง3คนจะไม่ได้ลงเล่นผมคิดว่าสโตนจะกลับมาเร็วๆนี้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่และอาจจะ1 สัปดาห์หรือ10 วันส่วนคาวิน ฟิลิปค่อยๆดีขึ้นส่วนคลายวอลเกอร์ยังจะต้องพักนะฮะ โมเซ่ เอนริเก้เป็นผมคงอยากได้จูดเบลลิงแฮมบูกโยซาก้าและแบ็คขวาสักคน แน่หงซื้อแพ็คคู่ โมเซ่ เอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลได้แนะนำสโมสรเก่าจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่น3คนในช่วงตลาดนักเตะที่กำลังจะมาถึงในปีหน้าเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม โมเซ่ เอนริเก้เชื่อว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมเจอร์เก้นคล็อปนั้นขาดมิดฟิลด์ที่ดีและควรล็อกเป้าไปที่จูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และปีกอย่างบูกโยซาก้าของอาร์เซนอลและแบ็คขวาอีกรายหนึ่งในตลาดการขายนักเตะหน้าหนาวในต้นปีหน้าปัจจุบันหงส์แดงรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาจะพบกับแมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้ ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องการเสริมทัพมันชัดเจนมันคือหมายเลข 8 มันคือปีกขวาและแบ็คขวาผมคิดว่ามันคงจะดีสำหรับคาวิน แรมซี่ที่จะปล่อยยืมตัวเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงสนามให้กับเขาเอนริเก้กล่าวเอาผู้เล่นที่ผมอยากได้เลยนะถ้าผมเล่นฟีฟ่าและผมมีเงินแบบ unlimited ผมอยากได้จูดเบลลิงแฮมบูกโยซาก้าและแบ็คขวาอีกสักคนทีมต้องการกองกลางจริงๆพวกเขามีตัวเลือกมากมายแต่อาการบาดเจ็บมากจนเกินไปคีเลียน เอ็มบัปเป้ก็น่าสนใจนะแต่อันนั้นมันจะเกินจริงไปหน่อยแต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำอะไรได้มากในเดือนมกราคมแต่ผู้เล่นคนเดียวที่สร้างความแตกต่างได้จริงๆก็คือจูดเบลลิงแฮมลิเวอร์พูลที่จะต้องเผชิญกับปัญหาในทุกวันนี้เพราะริมเส้นยังไม่แกร่งพอคาวิน แรมซี่เองก็ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานณตอนนี้ เจอราร์ดชอบความกดดันทำงานที่วิลล่าสตีเวน เจอราร์ดนะครับกุนซือของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดเผยว่าตนเองชอบแรงกดดันในการทำงานในถิ่นวิลล่าพาร์คซีซั่นนี้นะครับสิงห์ผงาดออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักทำให้ทางเจอราร์ดอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักนะครับแต่ขั้นมีกระแสข่าวสโมสรจะปลดเขาออกจากตำแหน่งเลยทีเดียวแม้ยอมรับว่ามีความคาดหวังอย่างสูงที่สโมสรแต่ทางเจอราร์ดเปิดเผยว่าตนเองชื่นชอบแรงกดดันที่มาพร้อมกับงานปัจจุบันนี้ผมมาที่นี่พร้อมกับความคาดหวังครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองและความเชื่อมากมายคนมีความคาดหวังกับผมและทีมนี้ผมยินดีกับมันถ้าเป็นเรื่องจริงเจอราร์ดกล่าวเราพยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และขยับขึ้นไปในลีกความคาดหวังและความกดดันเป็นส่วนหนึ่งของงานเรามีเจ้าของทีมและบอร์ดบริหารที่มีความทะเยอทะยานอย่างมากนั่นคือความกดดันที่ผมมีผมชอบมันนะเรากำลังแข่งในลีกที่ดุเดือดและยากที่สุดผมไม่สามารถเรียกร้องหรือร้องขออะไรได้ผมต้องโชว์ผลงานให้ดียิ่งเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Can't do this without you.